X3 นะครับ 150,000 กิโลเมตร เบิ้ลหน่อย อันนี้เราไล่ พอไล่น้ำออกมานะฮะ ถอดหัวฉีดออกมาเช็คนะครับ เช็คระยะทำความสะอาด ล้างท่อไอเสียด้วย เพราะว่า ระยะแสนกว่าโลนะครับ เข้าได้เลย BMW X3 นะครับ อาการคือควันดำหัวฉีดเป็นบอสนะฮะ ถอดหัวฉีดออกมานะครับ เป็นหัวฉีดเกลียวซ้าย ของบอสนะครับ ก็ไหลกลับนิ่งกิฟหัวฉีดดีนะครับ ไม่เป็นไรไม่เสียไม่ต้องซ่อม ถอดออกมาเช็คล้างให้แบบนี้ ทั้ง 4 หัวนะครับ ตอนนี้กำลังไขเข้าอยู่ ส่วนอาการสั่นตอนเช้าๆนั้นเดี๋ยวต้อง ลอง test ดูอีกทีนะครับ เบื้องต้นเรื่องควันดำเรื่องหัวฉีดไม่เป็นอะไร พี่เพื่อนๆที่ต้องการทดสอบหัวฉีดล้างหัวฉีดล้างท่อ DPF ท่อ catalytic ก็ติดต่อสอบถามนะครับ 0995597996 ร้านอยู่ในพุทธมณฑลสาย 2 ซอย 21/1 แยก 8 นะครับฝากด้วยครับ สวัสดีครับ